สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามท่านนะครับผมผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ตรงกับวันเกิดของผมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ วันเกิด ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ เมื่อเช้าอัพสตอรี่ อัพ เฟซบุ๊ก ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม พรใดประเสริฐก็ขอให้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ ส่วนวันนี้ก็ที่มาเปิดอยู่อู่ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ผมกลับมาจากลงไม้นะครับ ในคลิปที่แล้วแหละ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็มาถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มครับ มาถึงห้องประมาณสองทุ่ม ก็พักผ่อนนะครับ เพราะเหนื่อยกันมาทั้งไปและกลับเลย ก็ตื่นเช้ามาผมก็มาส่งตั๋วพร้อมกับลงคิวนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ลงคิว ผมได้คิวสองนะครับ คิวหนึ่งเขามีลงไว้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยได้คิวสองนะครับ ก็ถือว่าได้คิวต้นๆก็โอเคอยู่นะครับ ดีกว่าเราไปรอลงวัน รอลงวันจันทร์ แล้วก็มาลงคิววันนี้มันจะได้คิวยาวนะครับ ครับก็จับสลากงานมาแล้วนะครับ ผมได้งานไป อ่า สุราษฎร์นะครับ ได้ไปสุราษฎร์ วันนี้ วันนี้ไม่มีงานไม่ได้ขึ้นงานไม่ได้ไปไหน แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ <laughs> ฝนมันตกนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปไหนเลย โอ้ น้ำมันแห้งเลย รถก็ไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหา ที่คอม้านะครับ แต่เช็คราคาแล้ว ข้างหนึ่งมันก็พันกว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าแรง ถ้าสองข้างก็ถ้ารวมค่าแรงก็อยู่ประมาณสี่พันแหละ โดยประมาณนะ รวมค่าทำนะครับ ก็มันยังเป็นเงินที่ ที่เยอะอยู่ <laughs> นะครับ ยัง หาไม่ได้เลย เพราะว่า ตั้งแต่ยกคลัตช์มานะครับ ผมก็เขวเลยนะครับ เงินสำรองเงินอะไรก็หมด ไม่เหลือเลยนะครับ ก็เลย ต้องทนขับให้มันสะบัดสะบัดสั่นๆไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมีแต่ กองโซล่านะครับ ซื้อมาแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหรอก ซื้อมาไว้ ว่าจะเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำนะครับ พอดีที่อู่ ช่างเขากำลัง ทำพวกเสื้อเพลาบิวเสื้อเพลาบิวอะไรเขาจะขายนะครับ เสื้อเพลา แซด เอ็ม นะครับ ลูกปืนใหม่จาระบีใหม่นะครับ เบรกใหญ่นะ ถ้าใครสนใจ ก็ ติดต่อผมมาได้นะ ขายอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ ของก็ สวยๆนะครับ ไม่ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวไม่อะไรนะครับ ใช้งานปกติ ที่เจ้าของยกลงเพราะว่า เขาเปลี่ยนไปเล่นเบรกแห้งนะครับ อ่า เปลี่ยนไปใช้เบรกแห้ง คันรู้สึกว่าผมจะเคยถ่ายคลิปอยู่นะ คันนั้นน่ะ ที่แกใส่แหนบ อ่า แหนบสี่ตัวหรือห้าตัวนี่แหละ เป็นแหนบคันธนูแหนบใหญ่อะ แหนบหนาๆแหนบใหญ่ๆอะนั่นแหละ แกเปลี่ยนเสื้อเพลาใช้ตัวนั้น แกก็เลยยกตัวนี้ลงนะครับ ก็ของมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แกก็ เปลี่ยนจาระบี เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนอะไรให้ นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดตาม Facebook ผมก็ได้นะครับ ทักมาทางเฟซก็ได้นะครับ ตอนนี้ Facebook ผมเปลี่ยนชื่อเป็นรังสรรค์หนองเสือนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ว่าอ้วนรังสรรค์มันก็น่าจะขึ้นอยู่ ผมเปลี่ยนเป็นรังสรรค์หนองเสือนะครับผม ก็ในวันเกิดผมนี้มันก็ ไม่ได้เป็นวันพิเศษอะไรมากมายหรอกครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยไม่มีคลิปไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ <laughs> ก็อยู่แต่อู่นะครับผม ก็ไม่รู้จะไปไหน ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคำอวยพรเนาะใน YouTube อาจจะยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าใน Facebook ก็ มีคนมาอวยพรแสดงความคิดเห็นให้เยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม รวมทั้งท่านที่สนับสนุนมาด้วยนะครับ ในวันเนื่องในโอกาสวันเกิดนะครับ ก็มีหลายท่านที่ โดเนทมาเป็นกำลังใจนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็พอได้สู้ต่อไปนะครับ บางทีก็ เก็บไว้นี่แหละ เก็บไว้เป็นทุนฉุกเฉินนะครับ เผื่อรถเป็นนู่นเป็นนี่กลางทางนะครับ มันเราวิ่งรถอย่างเงี้ย ผมต้องมีทุนไว้ฉุกเฉินด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเป็นอะไรกลางทางแล้วแย่เลยไม่มีเงินไปต่อเนี่ย มันมันลำบากนะ นะครับ ไม่มีเงินซ่อมไม่พอแถมยังเอารถกลับบ้านไม่ได้เนี่ย มันมันลำบากนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นหรอก แต่ผมก็ไม่อยากเจอ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ไอ เสื้อเพลาที่ผมบอกนะครับ พร้อมเฟืองท้ายเลยนะครับ เฟืองเจ็ดสามเก้านะครับ เฟืองคมๆเลยนะครับ สวยๆนะครับผม ก็จัดการให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้เลยนะครับ ยกขึ้นใส่ได้เลย
ไม่รีวิวก่อนเลย
ลูกปืนใหม่จระบีใหม่นะครับ ก็คือเอาไปยกใส่ได้เลยใช่ไหมช่าง ใส่ได้เลย นี่อันนี้ อันนี้มันเพลาข้าง ทำสีไหม ไม่ต้องทำนะ เผื่อคนซื้อเอาไปทำเอง ชอบสีอะไร <laughs> อ่ะ ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สอง ส่งฟรีในรัศมี สองร้อยกิโลนะ <laughs> ส่งฟรีในรัศมี สองร้อยกิโลนะครับ ถ้าไกลกว่านี้ต้องออกค่าขนส่งนะครับ สวยๆเลย พร้อมน้ำมันเฟืองท้าย เฮ้ย น้ำมันเฟืองท้ายเติมไหม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ด้วยนะครับ เจ็ดสามเก้า โอเค ก็ นั่นแหละครับ ถ้าใครสนใจนะครับ น้าเขาตั้งราคาไว้ สี่หมื่น บาทนะครับ ผมก็ขายราคาตรงๆเลยนะครับ มาคุยมาต่อรองเอาเองนะครับ หรือโทรหาผม ก็ได้นะครับ พอดี โทรมาหาผมเดี๋ยวเอาเบอร์น้าก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบอร์นะครับ ไม่ต้องผ่านผมก็ได้ นะ หรือว่ายังไงก็มาต่อรองดูนะครับ บอกว่ามาจากผมก็ได้เผื่อน้าแกลดให้อีกนะครับ เพราะว่าผมก็ช่วยๆน้าเขาไปนะครับ เพราะน้าเขาก็ช่วยทำรถทำอะไรนะครับ บางทีเขาก็ไม่ได้คิดค่าแรงกับผม นะ ก็ช่วยเขาไปนะครับ มีช่องทางการขายได้ก็ช่วยเขาขาย ก็เอาเป็นว่าสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับผม ผมจะออกไปตลาดไปซื้อกับข้าวแล้วนะครับ ส่วน อันนี้นะครับ ที่ผมขับอยู่ก็ ของขวัญวันเกิดนะครับ <laughs> ของขวัญวันเกิดมีหนี้เพิ่มแล้วนะครับ มีหนี้เพิ่มมา <laughs> นะครับผม ก็ อ่า รถเก๋งคันนี้ สี่หมื่น บาทนะครับ ผมก็ ค้างเขาอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ คือมันจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่มีก็ลำบากนะครับ เมื่อคืนก็เดิน พาแม่บ้านเดินกลับห้องนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆมารีวิวให้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ยัง คือจริงๆวันนี้ก็ว่างเลยแต่มันฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีอันจะทำอะไรเลย นะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวว่างๆก็มารีวิวให้ชมมาอธิบายให้ฟังว่า ไปยังไงมายังไงนะครับ ถึงได้รถเก๋งมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนท่านที่อยากโดเนทมาเป็นกำลังใจนะครับ หรือจะมา birthday วันเกิดก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวทิ้งเลขไว้ท้ายคลิปนะครับผม ก็พรใดประเสริฐนะครับ ที่อวยพรให้ผมมาเนาะขอให้กลับไปหาทุกท่านนะครับร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอให้กลับไปหาทุกท่านเลยนะครับ ขอให้อยู่ดีมีสุขกันทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ส่วนผม รังสรรค์ออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลดราคา สี่หมื่น บาท เลขไมล์ก็ไม่ขึ้น <laughs> แอร์ก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะ อย่างว่าแหละ ไม่มีเงินสดไปซื้อเขานะครับ เซ็นเข้ามาก็ ทำใจนะครับผม